สวัสดีพี่น้องวันนี้ผมอยู่ตลาดไฟแดงครับอยู่ช่องนนทรีนะครับ เป็นตลาดยามมื้อแลงครับวันนี้พามาเบิงเป็นขายย่างปลาไหมพี่น้องย่างปลาเค็งใหญ่แล้วก็ปลาดุกแล้วก็กบน้องเอ๋ยครับเพิ่นขาย หลังเลิกเรียนก็มาขายพวกไอ้ปลาย่างกบปลาดุกนั่นสินะครับนี่เป็นคนแบบนี้นี่ครับเป็นเด็กที่ขยันครับพี่น้องนี่ปลาขาวก็มีปลาเข็งจักบาทเอ๋ยปลาเข็งตัวละ40ปลาดุกล่ะปลาดุก15 บาทกองนั่นล่ะ
กองละ20 บาท
กองละ20ปนก็20บ่หรือ30พวกปนน่ะ
คนถุงละ20 บาท
ปนถุงละ20กบตัวจักบาทนะกบ
กบ40
40 บาทเด้อครับพี่น้องมีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็มาอุดหนุนได้น้องเอ๋ยคนขยันตลาดนี่กับบ่ไกลจากโลตัสพระราม3ครับเซ็นทรัลพระราม3นี่ครับของยากของกินหลายครับตลาดนี้ข้างๆนี่ก็ขายพวกไอ้ปลาหมึกครับปลาหมึกสดขายจานละ100จานละ60ก็มีครับอาหารการกินหลายครับพี่น้องแล้วผมก็มาสะดุดมองดีครับนี่ครับมันเป็นเด็กวัยรุ่นนะพี่น้องเป็นตัวอย่างที่ดีครับหลังเลิกเรียนก็อยากมาค้าขายครับนี่ร้านเพิ่นเองนะครับพี่น้องเพิ่นอยากขายหุ้นร้านพ่อเพิ่นอยู่หุ่นพ่อเพิ่นขายผักชื่อน้องเอ๋ยครับผมก็เห็นเพิ่นตาน้อยครับเห็นเพิ่นตั้งแต่ตัวน้อยๆบ้านนี้เพิ่นก็อยากค้าขายเองครับเอาง่ายๆอยากมีธุรกิจของเจ้าของนะครับก็เลยหาปลาหากบมาย่างครับ
ขายได้หลายตัวเนี่ยตัวได้ไหม
คุณครับน้ำพริกเพิ่นก็ตำเอง รู้จักทำมาหากินตาน้อยครับพี่น้อง บ่ต้องแบมือขอเงินพ่อแม่พุ่นเพิ่นเอาปลาทูมาย่างพร้อมเด้ หอมๆพี่น้อง ขายดีอยู่เด้ครับ บางหันลูกค้าก็ซื้อไปหลายอยู่ ซื้อกบมั่งปลาดุกมั่ง ปลาดุกก็15 บาท
อะไรดีคะ
คนกบครับลางคนก็ซื้อไปป่นนะพี่น้องกบ
ซื้ออะไรมาหมวย ร้านย่างปลาดุกอ่ะ ร้านย่างปลาดุกอ่ะ
คนหลายพี่น้องตลาดนี่
ร้านขายกุ้งขายปูขายปลาเนี่ยก็เอานะคะร้านขายกุ้งขายหมึก ของเขาสวยๆงามๆทั้งนั้นน่ะ
คุณครับพี่น้องเพิ่นก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ ลูกค้าก็มาซื้อเรื่อยๆครับ
หาถ้วยแก้วน้ำ จะหยิบถุงมันหยิบไม่ติด
นี่ยายเพิ่นก็ขายน้ำพริกครับ น้ำพริกมะขาม30 บาท ปลาร้าผัดนี่ก็20 บาทครับ อายุ80กว่าแล้วครับ
ค่ะ
นี่เพิ่นก็ขยันครับมานั่งขาย
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกมะขามค่ะอร่อยจ้า หมดแล้วนะคะ ปลาร้าพลาสติกถ้วยสุดท้ายนะจ้าหมดแล้ว
นี่มันก็ขายอันของเล่นโบราณครับผลิตเองเฮ็ดเองครับ เป็นนกกระจอกเทศเด้อพี่น้อง
แล้วหมดเลยจ้า จ้า
นี่ก็ขายดีเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ดเองเฮ็ดจากไหมพรม นี่มีเสือก เหมือนเขาเชิดหุ่นนะครับ
ขาเลย
ตัวเล็ก30ตัวใหญ่นี่50 บาทพี่น้อง <laughs> สอนให้คนเล่นบ่มนั่นนะครับ อู้นร้านน้องเอ๋ยก็ขายดีครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนำเด้อ วันนี้สวัสดีครับ